เรียกว่าผู้ปฏิบัติจะมีความสำเร็จก็ต่อเมื่อจิตนี้เป็นจิตที่อยู่ในสมาธิอันแน่วแน่มั่นคงหนักแน่น จิตสงบเยือกเย็นผ่องใส พร้อมที่จะใช้จิตที่มีพื้นของความสงบนี้พิจารณาเวทนาในหมวดที่สองที่มีชื่อว่าเวทนานุปัสสนาภาวนา ทีนี้ในการพิจารณาเวทนา ไม่อ่านว่าเวทนานะคะก็คือการพิจารณาความรู้สึก ลักษณะอาการของความรู้สึกที่เกิดขึ้นภายในทำไมถึงนำหมวดของเวทนามาเป็นหมวดที่สอง ก็โปรด รำลึกว่าการมาปฏิบัติสมาธิภาวนาหรือกรรมฐานหรือจิตภาวนาเพื่อพัฒนาจิตให้เจริญใช่ไหมคะเพื่อพัฒนาจิตให้เจริญแต่จิตเป็นสิ่งที่ไม่มีรูปไม่มีสีไม่มีกลิ่นรู้จักไม่ได้ เพราะฉะนั้นจะพรวดพลาดเข้าไปดูจิตมันก็ยากเพราะมันไม่มีตัวตนไม่เหมือนกายที่เรามองเห็น แต่จากที่เราพูดเรื่องขันธ์ห้าเมื่อเช้านี้ก็ทราบแล้วว่าเวทนาขันธ์หรือเรื่องของเวทนานั้นเป็นลักษณะอาการอย่างหนึ่งของจิตและในบรรดาอาการของจิตสี่อย่างเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เวทนาเป็นสิ่งที่มองเห็นได้ง่ายและเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นท่านจึงหยิบเอาเวทนามาเป็นหมวดที่สองเพื่อรู้จักเวทนาลักษณะอาการของเวทนาให้ชัดเจนเพื่อเป็นบันไดที่จะนำเข้าไปสู่การรู้จักจิตศึกษาจิตธรรมชาติของจิตในหมวดที่สามได้ง่ายเข้าท่านจึงเอาเวทนามาเป็นหมวดที่สอง แต่ในการที่จะศึกษาปฏิบัติเวทนาใน รูปแบบของอานาปานสติภาวนานั้นเราจะเน้นไปที่ทำความรู้จักกับเรื่องของเวทนาให้ชัดเจนทุกขณะที่หายใจเข้าและหายใจออก ให้รู้ว่าเวทนาคืออะไร มีลักษณะอย่างไร มันมีอิทธิพลต่อชีวิตของมนุษย์อย่างไร เคยนึกไหมคะว่าชีวิตของเราทุกวันนี้ตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของเวทนา นึกไหมคะ ที่มันซัดสายไปมามันขึ้นลงมันระส่ำระสายอยู่ตลอดเวลาเพราะเวทนา ใช่ไหมคะ ลองนึกดูสักนิดสิคะจริงไหมคะ ที่จิตมันไม่เคยสงบมันไม่เคยตั้งมั่นเพราะเวทนา เวทนาของความชอบไม่ชอบ เวทนาของความเอาไม่เอา เวทนาของความโกรธ เวทนาของความเกลียดคือความรู้สึกเกลียดรู้สึกโกรธรู้สึกไม่ถูกใจหรือว่ารู้สึกตื่นเต้นลิงโลดอย่างใดอย่างหนึ่งอยู่ตลอดเวลาจิตนี้มันจึงขึ้นลงขึ้นลง รู้สึกบ้างไหมคะ ขึ้นลงขึ้นลงมันก็ซัดสายซ้ายขวาแล้วขยุ่มขยุ่มขยุ่มคือพออาการหนักเข้าแม้มันขยุ่มขยุ่มขยุ่มจนบอกไม่ถูกว่านี่กำลังขึ้นลงหรือกำลังซัดสายแต่แม้มันขยุ่มจนกระทั่งมองไม่เห็นหนทาง นี่เพราะถูกเวทนากลุ่มรุมแต่มนุษย์ไม่เคยรู้ มักจะไปโทษว่าเพราะคนโน้นเพราะคนนี้เพราะอะไรต่ออะไรสารพัดแต่ไม่เคยหันมาดูว่าเพราะปล่อยให้จิตตกเป็นทาสของเวทนา เวทนามันมีอิทธิพลต่อชีวิตของมนุษย์ร้ายกาจมากเลยเพราะฉะนั้นในการปฏิบัติหมวดที่สองผู้ปฏิบัติจะต้องพยายามศึกษาให้รู้จักลักษณะอาการของเวทนา ว่ามันมีลักษณะอาการอย่างไรบ้าง มันมีเวทนาสักกี่อย่าง ถ้าเราพูดกันอย่าง คร่าวๆเราก็จะพูดกันแต่เพียงว่ามันมีสองอย่างมันมีสุขเวทนา คือความรู้สึกเป็นสุขเพราะพอใจ ถูกใจ กับทุกขเวทนาเพราะไม่พอใจไม่ถูกใจ มันมีสองอย่างเท่านี้ทุกขเวทนาสุขเวทนา แต่ถ้าเรามาศึกษาให้ละเอียดเราจะมองเห็นว่ามันยังจำแนกได้อีกเพราะแม้ในสุขเวทนามันก็มีเหตุปัจจัยของสุขเวทนาหลายหลายอย่างและอาการลักษณะของมันก็ไม่เหมือนกัน เช่นเดียวกับทุกขเวทนามันก็ไม่เหมือนกัน ทุกข์เพราะ เสียเงิน กับทุกข์เพราะเสียลูกก็ไม่เหมือนกัน ทุกข์เพราะเสียลูกกับทุกข์เพราะเสียชื่อเสียงมันก็เจ็บปวดเหมือนกันแต่ถ้าดูให้ละเอียดมันมีอาการแตกต่างกันเพราะฉะนั้นเราก็จะดูเรื่องของเวทนาให้ละเอียดทุกขณะที่หายใจเข้าและหายใจออกโดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งที่เรียกว่าสุขเวทนา แล้วก็ศึกษารู้จักเรื่องของเวทนาจนละเอียดชัดเจน เป็นอันว่าไม่ว่าเวทนาอย่างไหนจะโผล่ขึ้นมาในใจคือจะปุ๊บขึ้นมาในใจเมื่อไหร่รู้ทันอ้อไอ้นี่ทุกขเวทนา ทุกข์เพราะโกรธ ทุกข์เพราะเกลียด ทุกข์เพราะหลง ทุกข์เพราะรู้สึกสูญเสียมันรู้จักขึ้นมาทันที เพราะว่าได้พิจารณาอยู่ทุกขณะที่หายใจเข้าและออกสติมันพร้อมพอจะมาก็รู้จักที่จะใช้ลมหายใจที่เรารู้ดีมาแล้วในหมวดหนึ่งควบคุมขับไล่มันออกไป จนกระทั่งสามารถเป็นนายของเวทนาได้ เพราะฉะนั้นในหมวดที่สองถ้าผู้ปฏิบัติจะถามว่าใช้ได้หรือยังปฏิบัติใช้ได้หรือยังบรรลุผลหรือยังของการปฏิบัติหมวดนี้ก็คือเมื่อรู้สึกว่าสามารถที่จะหนึ่งรู้จักลักษณะอาการธรรมชาติของเวทนาทุกอย่างทุกชนิดชัดเจน จนเห็นชัดว่าเวทนานี้เป็นเพียงมายาเท่านั้นนะ เป็นเพียงมายาไม่ใช่สิ่งจริงเลย มันเป็นเพียงมายามันเกิดแล้วก็ดับ มันไม่เคยอยู่คงที่ ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกรัก มันก็ไม่เคยอยู่ตลอดไปความรู้สึกเกลียดก็ไม่อยู่ตลอดไปความรู้สึกชอบก็ไม่ตลอดความรู้สึกไม่ชอบก็ไม่ตลอดมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแต่เมื่อเวลามันเกิดขึ้น จิตที่กำลัง ขาดสติเพราะสติมาไม่ทันก็ไปยึดมั่นถือมั่นเป็นจริงเป็นจังจนกระทั่งเป็นเนื้อเป็นตัวเอาเป็นเอาตายกับมัน ทั้งได้และทั้งเสีย นี่ท่านหนึ่งสามารถมองเห็นความเป็นมายาของเวทนา จนกระทั่ง ไม่เป็นทาสของมันอีกต่อไปแล้ว และสองควบคุมเวทนาได้ไม่ว่าเวทนาอะไรเกิดขึ้นควบคุมได้ไม่ให้มันมาปรุงแต่งจิตได้ ในขณะที่หมวดที่หนึ่งนะคะลมหายใจเป็นกายสังขาร คือมันปรุงแต่งกาย อย่างที่ว่าแล้วหมวดที่สอง ก็ต้องศึกษาจนเห็นว่าเวทนานี้เป็นจิตตสังขาร คือมันปรุงแต่งจิต มันปรุงแต่งจิตปรุงแต่งใจให้ขึ้นให้ลงให้ซัดสายไปมาให้วุ่นวายและสัมระสายไม่เป็นอันสงบ ไม่เป็นอันสงบได้เพราะเวทนานี้เป็นเหตุ เพราะฉะนั้นก็ควบคุมเวทนาได้ ถ้าผู้ใดสามารถควบคุมเวทนาได้ก็จะมองเห็นว่านี่แหละเวทนาก็เป็นเพียงสิ่งสักว่าเช่นนั้นเองไม่เป็นทาสของเวทนาอีกต่อไป จิตก็จะค่อยสงบขึ้นตามลำดับ ก็นี่ก็เรียกว่าในหมวดที่สองคือเวทนานุปัสสนาภาวนานั้นจิต เพิ่มปัญญาขึ้นมาแล้ว มีปัญญาเพิ่มขึ้นมาทีละน้อยเพราะมองเห็นแล้วว่า เวทนาเป็นเพียงสักว่าเวทนาเพราะเห็นความเป็นอนิจจังของเวทนาที่มันเกิดแล้วก็ดับเกิดแล้วก็ดับแต่เพราะจิตเขลาจึงไปยึดว่ามันเป็นจริงจัง จิตก็เริ่มสงบยิ่งขึ้นนะคะ ท่านจึงบอกว่าเป็นสมาธิที่เจือปัญญาแล้ว แล้วเราก็ใช้จิตที่สงบเจือปัญญาใสๆอยู่ในระดับหนึ่งนี้